ก็แล้วแต่เหมือนกันเอาส่งกันมานะ
เออ
ถูกต้องจ้าเอาล่ะข่าวแรกวันนี้ที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะเชื่อว่าหลายๆคนตอนอยู่ในโรงเรียนตอนเด็กๆเนี่ยคุณจะต้องเคยเรียนลูกเสือเนตรนารีแล้วก็จะต้องมีกิจกรรมต่างๆสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ก็เลยจะพาไปดูกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสามัคคีคือพลังค่ะ
เคย
ดูสิคะทั้งกองเชียร์ทั้งคนลุ้นทั้งคนเก็บเหนื่อยมากเสียงดังกันมากเลยสนุกสนานมากคือมันเป็นกิจกรรมของน้องๆลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะมีการแบ่งทีมกันแข่งขันทั้งลูกเสือทั้งเนตรนารีโดยให้มีการเอาหมวกลูกเสือเนตรนารีเนี่ยไปวางเอาไว้ให้ไกลๆจากเขตที่ทำเอาไว้นะแล้วก็ให้ตัวแทนหนึ่งคนเป็นคนหยิบเพียงคนเดียว
ครับ
ค่ะ
มีคนเดียวนี้ที่ต้องหยิบนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยต้องคอยช่วยกันจับเพื่อนคนที่เป็นตัวแทนเพื่อจะไม่ให้เขาล้มคือ
อ๋อ เออ
โอ้
จะทำวิธีทางไหนวิธีไหนก็ได้ทางไหนก็ได้เพื่อที่จะให้ตัวแทนเนี่ยสามารถเอื้อมมือไปหยิบหมวกให้ได้ครบทุกใบ
อ่ะ
โอ้โฮ
ใครหยิบครบก่อนทีมไหนหยิบครบก่อนชนะไปเลย
แล้วลูกเสือหรือ
อุ๊ย
อ่ะ
ว่าเนตรนารีที่ชนะแล้วเนี่ย
ค่ะ คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าหลังจากมีการจัดกิจกรรมแบบนี้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ได้ไปเนี่ยนอกเหนือจากความชนะแล้วเนี่ยความแข็งแรงความอดทนใช่ไหมคะและก็ความสามัคคีนั่นเองก็ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆอ่ะดิฉันเดาได้นะว่าทีมไหนชนะ
คืออะไร เออ อ๋อ ทีมไหนชนะ
ดิฉันว่าเนตรนารี
ทำไมล่ะ
ทำไม
เพราะว่าลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่น
คะ
มันเกี่ยวอะไร
ก็เขาจับแต่มือซ้าย
เออ
มือขวาก็เลยไม่ได้จับ
โว้
โว้อะไรก็เลยโว้อะไร
แต่เอาจริงๆ เอาจริงๆ
ค่ะ
ทำไมคะ
ผมว่าเนตรนารีชนะเพราะว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา
คุณจะบอกว่าผู้หญิงมือยาวกว่าผู้ชายเหรอคะ
โว้
โว้ <chuckles>